สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนอื่นก็ต้องขอขอตอบนะครับท่านที่ถามเข้ามาว่าช่องนี้เป็นช่องของท้าวกาดำหรือเปล่า ก็เป็นช่องของท้าวกาดำนะครับแต่เป็นช่องจริงนะ สำหรับช่องกาดำ Channel จริงๆเนี่ยก็เป็น เป็นของคนอื่นนะครับที่นำมาพากย์และตอนนี้ก็โดนปิดไปแล้วนะครับช่องนี้เป็นช่องจริงของผมนะครับ ช่องกาดำโดนปิดไปนะครับผมก็ได้นำคลิป คลิปมาลงไว้ที่ช่องนี้นะครับว่ากลัวสูญหายแล้วก็ต้องขออภัยท่านที่รับชมแล้วนะครับท่าน
ท่านปรมาจารย์ถังเต้าจี้เป็นปรมาจารย์ชาวจีนผู้มีชื่อเสียงโด่งดังท่านหนึ่งท่านสำเร็จวิชากังฟูจากเทือกเขาเหลียงซานซึ่งเป็นญาติกับเทือกเขาเทียนซาน ในขณะที่ท่านขึ้นไปชมวิวและเผอิญท่านก็ได้พบกับเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเหลียงซานเมื่อเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเหลียงซานได้พบท่านจึงได้สั่งสอนวิชากังฟูให้ท่านท่านสำเร็จวิชากงเฉวียนซึ่งเป็นกังฟูอัปเกรดมาจากวิชากังฟูแบบดั้งเดิมนอกจากท่านจะสำเร็จวิชากงเฉวียนกังฟูแล้วท่านยังสำเร็จวิชาเหล็กทั้งตัวซึ่งก็ถือว่ามีท่านปรมาจารย์น้อยคนนักที่จะทำได้ต่อมาเมื่อท่านได้ทราบข่าวว่ามีนักมวยไทยชาวจีนคนหนึ่งผู้มีนามว่าหยางเฉิงเตาหรืออาหูโดยมวยไทยชาวจีนคนนี้ผู้ที่ปราบท่านปรมาจารย์กังฟูมาแล้วหลายคนเขาได้เจริญรอยตามชูเสี่ยวตงคือเขาไม่เคารพต่อวิชาการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนหนำซ้ำยังพยายามเผยแพร่วิชาการต่อสู้ของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมวยไทย Kickboxing และ MMA เมื่อท่านได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดท่านจึงขอขึ้นชกกับอาหูเพื่อจะแสดงให้คนจีนได้รับรู้ว่าวิชาการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนย่อมดีกว่าการต่อสู้แบบอื่นแน่นอน และเมื่อถึงวันชกการชกเริ่มขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับรายการต่อไปนี้ก็จะเป็นรายการชกกันระหว่างกังฟูปะทะมวยไทย ซึ่งวันนี้ท่านมหาปรมาจารย์กังฟูท่านก็ไล่เลิงทางมาณสถานที่แห่งนี้ท่านบอกว่าท่านอาสาจะกำราบปราบมวยไทยลงให้ไล่ว่างั้นเถอะ สำหรับนามของท่านมหาปรมาจารย์กังฟูท่านนี้ท่านมีนามอยู่แล้วว่า ท่านมหาปรมาจารย์ถังเต้าจี้ สำหรับคู่ชกของท่านมหาปรมาจารย์ถังเต้าจี้เป็นนักมวยไทยผู้มีฉายาว่า The Tiger วันนี้เขาบอกท่านปรมาจารย์เสกแน่นอน ขอเชิญท่านพบกับอาหู
โอ้ยมาแล้วครับอาหูฮ่าฮ่าจะธรรมดาที่ไหนเล่าตอนนี้ อาก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับเนาะคลิปนี้ก็เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็โดนแฮ็ก โดนแฮ็กช่องไปแล้วเขาก็ลบทิ้งประมาณร้อยคลิป มีท่านผู้ชมอยากจะชมอาหูเหลือเกินวันเถอะ เอาเป็นการชกระหว่าง ถังเต้าจี้นะครับท่านมหาปรมาจารย์กงเฉียนนั่นแหละโอ้ยจะธรรมดาที่ไหนเล่า เอาซึ่งก็จะได้เจอกับยอดมวยไทยฉายาเดอะไทเกอร์นะครับ เฉินจิ้นหยุนหรืออาหูโอ้ย เอาง้วศกกำลังว่ายังต่อละง้วศก ท่านปรมาจารย์ถังเต้าจี้นะครับ สิธรรมดาทีหวยเหล็กทั้งตัวเหรอท่านปรมาจารย์ สิบล้อต่ำสิบขั้นบ่เป็นยังไหม หวยบ่ว่าแต่สิบล้อแล้ววังเดียนก้อนนั้นท่านถือกันสิบแปดล้อต่ำ รถมุนแอบแฮบพี่น้องมุนบ่มุนคิดเบิ่งเปียง หาคนขับอยู่สิบมือกับบ่พอ แต่ว่าท่านปรมาจารย์บ่เป็นหยังแหละหวยยางเสยเห็นแหละ หวยรถแมคโครมาต่ำท่านก็ตีนตะขาบก็ขาดย่อนแล้ว อ้าวการชกยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเนาะเอาท่านกรรมการโอ้ยไว้มันทักษิณรถ
กติกาเป็นกติกาเลยจะไปไงไข่หำเขาเข้าใจบ่อาหูระวังไข่หำเลยแล้วปลามาจังคงนี่สิไงตามมัก และก็เขาม่ำ ปาด ยกหนึ่งแล้วละกำลังสิตีกัน
มานะ โอ้โหสาวยกไปเนาะอีพ่ออีแม่เนาะ อ๋อ เว้ยว่ามันหยวกกล้วยหั่นแหล้วฮ่าฮ่าเอาว่าจังไรยกแรกแล้วคือนั่นลงเดี๋ยวท่านปรมาจารย์หวั่นไหวดิฮ่าฮ่าท่านปรมาจารย์ เอากรรมการเรียกเขามา นาว่ามันทักษิณรถกรรมการ เอาอาหูเอานี่ก็เป็นมือสองรองจากเสี่ยวตงนะครับเนาะจอมปราบกังฟูนั่นแหละ อาหูแหละ เอาว่าจังได้ท่านปรมาจารย์โอ้ยเอาหวน
อาหูท่าไทยนะอาหู เฮ้อเฮ้อ เอาล่องเมืองซะแล้ว เอาท่านปรมาจารย์ถังเต้าจี้นี่เป็นท่ายาทอสูรไร้เงานะครับในวิชาอสูรไร้เงาเนี่ย ไว้รุ่นที่สิบสามมาแล้วล่องเมืองเพียงพวนเห็นไหมโอ้ยเบิ่งดีล่ะ เอาเอาหูว่าจังไดเอาหูเฮ้อ เอาหูขยับเข้าหานั่นแล้ว เอาพวนนะโอ้ยอีพออีแม่เอ้ยเอาเบิ่งภาพซาให้เบิ่งบ่ทันพุ่นพุ่น ปาดขนาดภาพซายังเบิ่งสิบ่ทันอยู่ อสูรไร้เงาล่ะครับของจริงของแท้ล่ะไว้ เอาหูงงกันแล้วเอา โอ้ยเงียตกเลยเอาหู ปาดเป็นตาย่านให้ปะนะเอาว่าจังไดว่าจังไดเอาหูเอาเตะขาหนึ่งครั้งแหละ ปาดท่านปรมาจารย์เนี่ย เอา เอาเจอไปข้างเอาคือเป็นจังซั่น เอาเอานั่นนั่นนั่นเอานั่นนั่นนั่นเอา เอาอย่างนี้แล้วเอากรรมการ ฮะ
เป็นจังเลย ไหวบ่ ไหวอยู่แม่ ไหวบ่ไหวอยู่
เอากรรมการในชกต่อนะครับเนาะ โอ้โดนไปมัดหนึ่งแล้วท่านปรมาจารย์ โดนเข้าค้างดังเหล็กแล้วว่างั้นเอาหูขยับเข้าหาโอ้ยพวนแล้วโอ้โหสิธรรมดาติพี่น้อง มัดเทพเจ้าเขย่ามันแล้วว่างั้น โอ้ยเก็บมันตายเอาหู ดีตัวสุยปิดว่างั้น เอาเข้าไปต้อยไส้แล้วเอาหู เอาเอาพวนพวนลีลาของท่านปรมาจารย์ เอานั่นนั่นโอ้โหพวนแล้วท่านลบ สิธรรมดาติเอา บ่แม่นตีถึงง่ายๆดิ วิชาเงาอสูรนั่นเห็นบ่นั่นน่ะเอาคือเป็นสละที่นี่ เอาเฮ้อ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 บ่มันเลียดดังเล็กออกละติ เอาเอาหูขยับเข้าหาเนาะครับเอา ทั้งชกทั้งยิ้มแล้วเอาหูบัดนี้ เอาท่านปรมาจารย์โอ้โห อีพ่ออีแม่ เข้าค้างดังเหล็กอีกหมัดนั่นแหละเอาเอาปวดนะโอ้ยเอาเฮ้อเฮ้อเฮ้อคือเป็นสั้นละบัดนี้เอาบังภาพซ่าโอ้โหอีพ่ออีแม่เขาพี่ศพ เขาพี่ศพแล้วก็เธอขึ้นไปหาค้างดังเล็กแล้วว่างั้นเออ อันอันนั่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 นเอาภาพซ่าเนาะโอ้ยเบิ่งนะ เอา กรรมการว่าจังได เอา
เก่งจังไหล สู้อะไรมาสู้อยู่
เอา ว่าจังไดโดน เอายังบ่ทันนับเนาะครับเนาะเอา ว่ายังไงเอาอาหูขยับเข้าหาแล้วอาหูจ้วงด้วยหมัดซ้ายนะโอ้โห เอาว่าจังไดเอา ตีของงอนต่อท่านปรมาจารย์แล้วว่างั้น เอาท่านว่าท่านได้โชว์วิชาที่แท้จริงดิ โอ้ยเอาเอาเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาเอาอันนั้นนะ โอ้เห็ดปากเซเวเซเว เอาโอ้โห เอาการข้อเราพี่น้องเอาดูภาพซ่าป๊าดเลย เข้าที่คางกับไตเหล็กเต็มๆเลยพี่น้องเอาบ่เป็นการข้อนะครับเนาะเอากรรมการนับบ่ เอากรรมการนับเนาะครับเนาะเอาเจ๊ก
หมอซาสี โง ลา ฉีก เป้ยเป้ยสุเบอ สุยูสุเบอสุยู
เอา เอากรรมการ <laughs> เอาว่าจังได <laughs> เอาท่านปรมาจารย์มองแต่มุมแล้ว เอาว่าจังไดโอ้โห เอาเอาโดนขังดังเล็กเอาถูกถีบลงลงไปแล้วครับพี่น้อง กรรมการว่าจังไดเฮ้อ
เดี๋ยวก่อน ขอผักจะเข้าเนี่ย
เฮ้อ
ขอผักเนี่ยเข้าเนี่ย
เฮ้อ
ขอผักบอก
ฮะ
มึงนี่เหรอมึงตีเคยแล้วมันติดมือกูเจือยัง
เอาว่าจังไดท่านปรมาจารย์ <laughs> เอา เอาท่านปรมาจารย์ขอพักเนาะครับเนาะเอา เอา
ตีกังต้อ
นะกรรมการว่า เอา ปวดแล้วโอ้ยเออนั่นนั่นนั่นเอาเอาเอาหูเอาสลอแล้วเอาหู <laughs> ปรมาจารย์ถอยดูไหลปวดเอาขยับเข้าหาแล้ว เอาว่าจังไดล่ะอสูรไหลเงาเอานั่นนั่น เอาเอาหูสลอแล้ว <laughs> ไปคู่ไหลยันแล่นลงหันนะ เอาโดนอีกแล้วพี่น้องโอ้ เมื่อได้ใส่เปียงเหลือเกินครั้งดังเล็ก ครั้งดังเหล็กนะโอ้ย เอาว่ายังไงเอาหู เอาหูขยับเข้าหาเนาะครับเนาะ เอาท่านปรมาจารย์ พวนนะพวนนะโอ้ยโชว์สเต็ปแหละพวน เอา ว่ายังไงโอ้โห โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ยเป็นบุญตาเหลือเกิน เห็นบ่ล่ะว่างหัน ป๊าด อสูรไหลเงาเหรอครับวิชาอสูรไหลเงานั่นแหละว้าย โอ้เป็นแต่ย่านยิ่งนัก <laughs> เอา ถือเอาหัวเคาะหัวเล่นแล้วเอาเอาผวนท่านใจให้แล้วโอ้ย
กูใจให้แล้วแม่
พนะท่านว่า เอา เอาคือถอยแล้ววันนี้เอาโอ้ย โอ้ยเขามองหูดังพอดีพี่น้อง พูดแหละสะเทียนไปฮอดไข่หำพูดแล้ว โอ้มันสิธรรมดาสิมัด ปลายจมูกนั่นแหละเอาว่าจังไดเฮ้อ
ซา ซี โง ลัก ฉีก ป้อยเก้า เก้าอะไรดี
เฮ้อ
ชกตัว
เอาว่าจังไดท่านปรมาจารย์ถังเต้าจี้นะเอา ว่านะ บ่เป็นธรรมดาที่มัดของท่านโอ้ โอ้ยฝากมาท่านจบอีพ่อไอ้แม่ปาดแต่เลือดตนสัตว์ตกปอกโหลดเอาเอาเอายังสิลุกขึ้นอยู่โอ้ยโอ้ยกรรมการ
มาต้องลุก มึงสู้เขาบ่ไล่หรอก
นะเพิ่งปรับซะโอ้ยเขาข้างกระไตเต็มๆพี่น้องเฮ้อ เอาท่านไม่ได้เรียนวิชาคางกระไตเหล็กนะครับเนาะ เอา เอาเอาหูก็ชนะนอกไปนะครับเนาะโอ้ย เอา อาโหนี่แบกน้ำหนักสี่กิโลด้วยครับเนี่ยเอาท่านปรมาจารย์อายุสามสิบห้าปี อาโหนี่ยี่สิบห้านะครับ เอา อายุน้อยกว่าท่านปรมาจารย์สิบปี เอาว่าจังใดล่ะลูกไหวไป เฮ้อ ลูกไหวบ่ <laughs> เฮ้อโอ้ยมาแล้วว้าวแต่ละตนซาดเบิ่งได้แล้ว เออเฮ็ดหน้าเซเวจ้ะเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ เอาว่ายังไงอ้าว อาหูนะครับเนาะหรือเฉินจิ้นหยุนอานักมวยไทยชาวจีน เป็นฝ่ายสามารถเอาชนะน็อกท่านปรมาจารย์ไปได้นะครับ เคยค้นหานักต่อสู้แบบกังฟูและไทเก๊กที่แท้จริงที่สามารถเอาชนะมวยไทยได้อย่างจริงๆจังๆซึ่งก็เจออยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าหานเฟยหลงโดยคนนี้บอกว่ามีสไตล์ของไทเก๊กและก็สามารถเอาชนะมวยไทยมาแล้วจากทั่วโลกแถมยังชนะมวยไทยระดับยอดมวยมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสุดสาคร สกลิ่นมีไซโยกพุ่มพันม่วงตอนแรกก็อยากจะเผยแพร่คลิปที่เขาต่อสู้กับสุดสาครและก็ไซโยกเพื่อจะบอกให้โลกได้รู้ว่ายังมีไทเก๊กกังฟูที่สามารถเอาชนะมวยไทยได้จริงแต่พอได้ค้นคว้าไปก็พบว่าเขาได้เรียนมวยไทยที่สำนักต้าตงเซียงไฟคลับโดยสำนักแห่งนี้เป็นที่เดียวที่ชูเสี่ยวตงเข้าไปท้าชกกับมวยไทยต้าตงเซียงไฟคลับได้ผลิตยอดมวยไทยชาวจีนมาแล้วมากมายหลายคนและหลายคนก็เคยเอาชนะยอดมวยไทยมาแล้วมากมายเช่นกันโดยบางคนชกในนามมวยไทยบางคนชกในนามซานต้ากังฟูและบางคนชกในนามกังฟูกับไทเก๊กส่วนหานเฟยหลงคนนี้ชกในนามไทเก๊กซึ่งทางประเทศจีนก็อ้างว่าได้กำเนิดแล้วตำนานของไทเก๊กผู้สยบสี่ราชาสวรรค์มวยไทยและอาจารย์ของเขาเป็นปรมาจารย์ไทเก๊กที่มีชื่อว่าหวังซานจุนโดยท่านปรมาจารย์คนนี้ได้ค้นพบอาวุธลับเก้าสไตล์ที่จะส่งให้หานเฟยหลงปราบมวยไทยให้สิ้นซากครับถึงแม้ว่าคนจีนจะเรียงร้อยถ้อยคำรจนาให้สวยหรูยังไงคนนี้ก็ยังไม่ใช่กังฟูไทเก๊กที่จะสามารถเอาชนะมวยไทยได้ถึงแม้ว่าเขาจะทำท่าทางเหมือนไทเก๊กบนเวทีให้คนจีนได้ฮือฮาก็ตามแต่เวลาชกและก็เวลาซ้อมก็ซ้อมที่ค่ายมวยไทยมีท่าทางไทเก๊กบ้างนิดหน่อยก็เพื่อจะไม่ให้เหมือนกับมวยไทยแค่นั้นดังนั้นจึงสรุปว่าคนนี้ยังไม่ใช่กังฟูไทเก๊กที่สามารถเอาชนะมวยไทยได้ ยิ่งเมื่อคราวที่หานเฟยหลงโดนมวยไทยชาวอิหร่านชกสลบสลายแพ้น็อกชนิดต้องหามลงมา คนจีนกลับบอกว่านั่นเป็นเพราะตอนนั้นเขาใช้มวยไทยต่อสู้เขาไม่ได้ใช้ไทเก๊กต่อสู้จึงได้พ่ายแพ้คู่ชก และนี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าคนจีนรู้ทั้งรู้ว่าหานเฟยหลงเรียนมวยไทยมาแต่ก็ยังยัดเยียดให้เป็นไทเก๊กอยู่นั่นเอง และต่อมาก็ได้มีแฟนคลับกังฟูชาวไทยนะครับก็ได้ส่งลิงก์การชกของกังฟูที่สามารถเอาชนะมวยไทยได้จริง โดยได้กล่าวว่าคลิปอย่างนี้ทำไมไม่หามาโพสต์ ซึ่งท้าวกาดำก็ได้นำมาโพสต์ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ว่ากังฟูคนนี้เก่งฉกาจขนาดไหน นี่เขาบอกว่าชกจริงนะครับเนี่ยดูสิครับกังฟูโอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับท่านผู้ชมดูสิครับมวยไทยมวยไทยโอ้โหมวยไทยโดนทุ่ม โอ้โห โอ้กระโนนดากหักแล้วพี่น้อง กรรมการนับโอ้ สุดยอดจริงๆเลยครับท่านปรมาจารย์กังฟู โอ้โห นี่เขาบอกว่ากังฟูตัวเล็กกว่าสามารถเอาชนะยอดมวยไทยตัวใหญ่ๆได้นะครับ และบอกว่าเป็นกังฟูที่แท้จริงคนที่ส่งคลิปมาให้ก็อยากให้เราเชื่อนะครับว่ากังฟูแม่งเก่งจริง ครับที่เอามาลงนี่ก็เพื่อ เพื่อจะให้รับชมว่า กังฟูเก่งๆก็มีนะครับที่สามารถเอาชนะยอดมวยไทยได้ นะ ผมดูไม่ใช่ต้นมวยไทยเนาะ นอกจากนั้นท่านก็ยังได้อุตส่าห์ส่งมาให้อีกหนึ่งคลิปนะครับเนี่ย บอกว่ายอดมวยไทยคนนี้ไม่มีโอกาสออกอาวุธเลยเมื่อได้มาต่อสู้กับโคตรปรมาจารย์กังฟูจีน เอาดูสิครับโอ้โห โอ้ อ้าว จับตาดูให้ดีนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมดูสิครับ เออก็ไม่ทราบว่ามาจากไหน แต่ดูท่าทางแล้วก็น่าจะเป็นมวยไทยที่ ที่น่าจะมีฝีมืออยู่เหมือนกันนะครับมันก็ ประมาณมวยวัดได้หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะรับเงินหรือรับอะไรมา ก็ต้องขออภัยท่านเจ้าของคลิปนะครับโอ้โหดูพลังหมัดสิครับ ดูสิครับโอ้โห ทำอะไรไม่ได้จริงๆเลย นะ ท่านบอกว่ากังฟูที่แท้จริงเนี่ย มวยไทยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ แม้แต่ออกอาวุธ อ่ะ จดจดจ้องจ้องนะครับมวยไทยเอาเตะขวาโอ้โห โดนทุ่มล้มลงไปนะครับ เอาดูท่าทางกังฟูคนนี้น่าจะเป็นพ่อลูกกันกับคนแรกนะ เอา ก็ออกมาชกโชว์ ให้ชาวจีนได้ชื่นชม ว่ากังฟูที่แท้จริงมันน่ากลัวยังไงดูสิครับโอ้โหมวยไทยทำอะไรไม่ได้จริงๆโอ้โหโดนทุ่มลงไปอีกแล้ว เก่งจริงๆเลยครับ มวยไทยทำอะไรไม่ได้จริงๆ ดูดูไปก็เป็นตะขี้เดียด <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเป็นตะขี้เดียดเนาะโอ้ยเบิ่งได้ล่ะเอานั่น จะเตะก็ไม่กล้าเตะนะครับนะเอา เพราะอะไรนะครับถ้าเตะพลาดไปไปโดนดูกช่วงจังๆเนี่ยกังฟูกองอ้อเยาะเนี่ยโอ้ย ไอ้ที่เขาจ้างมาเขาก็เอาคืน <laughs> เอา นั่น เอานั่นเห็นไหมดูสินั่น ท่านใช้พลังของท่านดูสินะเห็นไหมกรรมการแยกก่อนนะ โอ้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับเป็นชัยชนะกังฟูที่เหนือต่อมวยไทย ดูสิครับสายตาของท่านมุ่งมั่นเหลือเกินโอ้โหดูหมัด ดูสิครับโอ้โหพละกำลังของท่านช่างเยอะเหลือเกินเอา แต่ถ้าจะให้ดูแบบเป็นกลางนะครับเนาะ ผมก็ว่ามวยไทยนี่รอ รออาวุธเด็ดของกังฟูเพื่อจะได้ลงสักทีเนาะ แต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรนะดูสินะ ถ้าดูหมัดนี่ท่านก็ไปดูแถวอนุบาลนวลน้อยนะ <laughs> การต่อยหมัดของท่าน เด็กๆเขาก็ต่อยอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย อนุบาลนวลน้อยกับนวล เนี่ย มวยไทยก็ไม่กล้าลงนะครับเพราะว่ามันออกอาวุธมาแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะลง นะ เนี่ย ก็ต้องรอให้ท่านเคาะอยู่นั่นแหละเอา เอา เอาดีไม่ดีก็น่าจะมีการตกลงกันไว้นะครับเนาะ ว่าถ้ามวยไทยแพ้น็อกจะได้สองหมื่นอ้าวแพ้คะแนนจะได้หนึ่งหมื่น อ้าว มวยไทยก็ยอมแพ้คะแนนนะครับเพราะว่าหมัดของท่านปรมาจารย์นี่เหมือน เด็กอนุบาลต่อยนะครับถ้าพูดจริงๆ <laughs> ก็พูดเล่นนะครับก็ต้องขออภัยท่านเจ้าของคลิปนะครับท่านก็อุตส่าห์หาคลิปที่กังฟู สามารถปราบมวยไทยมาได้นะครับ
สันสิให้ข่อยเฮ็ดคือสมนั้นวะติข่อยบ่เฮ็ดดอกมันบ่มีศักดิ์ศรีข่อยเป็นปรมาจารย์กังฟูคนหนึ่งที่เคยชกกับมวยไทยมาแล้วช่วงนั้นข่อยขึ้นชกกับเออโหข่อยแพ้คะแนนโอ้อันแพ้นอกเออโหไปอย่างสูสีหลังจากนั้นข่อยก็ได้ฟิตซ้อมอย่างหนักมันเถอะเพื่อสิไปแก้มือกับมวยไทย เห็นบ่ละฝรั่งอสูรไร้เงาของข่อยในการชกครั้งนั้น
มาท้าชกกับมวยไทยอีกแล้ว อาจารย์ถังเต้าจี้ ครับนี่คือตัวอย่างการสู้จริงเจ็บจริงนะครับท่านปรมาจารย์ถังเต้าจี้นะครับเนาะเนี่ยการต่อสู้แบบนี้นะก็ถือว่าเป็นยอดนักสู้นะครับนักสู้ตัวจริงนะครับ ท่านก็ได้เจอกับมวยไทย มวยไทยที่ค่ายแห่งหนึ่งของประเทศจีนนะ ดูสิครับลีลาของท่านถังเต้าจี้หลังจากที่ท่านได้ไปฟิตซ้อม โดนอาหูต่อยเข้าขางดังแหละดูสิครับท่านเต้น footwork นะ นี่ก็แสดงว่าแก้ทางมวยมาดีนะ มวยไทยขยับเข้าหาว่ายังไงเอาจ้วงหมัดไปแล้วโดนไม่โดนไม่โดนนะครับ อ่าโอ้โห เตะกลางแสกหน้าโอ้โห โอ้ยกลางแสกหน้าเลยเนาะครับเนาะดูสิเอา ยุติการชกไปในเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ถึงนาทีแน่นอน เอาท่านปรมาจารย์ เอา ว่ายังไง โอ้ โอ้ โดนหนักกว่าครั้งแรกอีกนะครับเนาะ เอา ต่อยกับงูอ้าว <laughs> เอาในที่สุดเนาะ
เป็นจังไดอาจารย์ ว่าจังไดเจ็บบ่ ถามหาแม่มึงติ
<laughs> อ้าวสุดท้ายก็ลดโรงพยาบาลนะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ